นี่เนาะน้องหน่อย เบิ่งครับโอ้ยสุดยอดอันนี้ล้างมืออีกต่างหาก จูดงมานี่กลับบ้าน เห็นบ่น้องก็เอาน้ำในนี่ได้ไปกินนี่ครับกรอกเอาในนี่เลย ถ้ามองได้บ่มีท่อก็สิกรอกแบบนี้ไปกินเลย ถ้าบ่มีสารพิษก็ดีเนาะทุกคนเนาะ มันบ่มีน้ำสางนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังน้องคือบ่ตักเอาน้ำสางเอาน้ำกรอง มันบ่มีสางบ่มีสางโยกครับมีแต่น้ำน้ำห้วยเนาะ มีแต่น้ำห้วยอยู่ในป่าในดง เมื่อคืนนี้เขานอนอยู่บ้านสะน้อยบ้านสะน้อยเนาะสมัยเนาะ ตื่นเช้ามาก็มาล้างหน้าอยู่นี่ครับอยู่ห้วยอยู่ลำธารนี่ ครับมาล้างหน้าอยู่นี่ เมื่อคืนนี้นอนอยู่นี่ครับทุกคนครับบ้านสะนอย บรรยากาศยามมื้อเช้าดีครับ นี่ครับมาล้างหน้าอยู่นี่ เดี๋ยวล้างหน้าเราจะพาเลาะเบิ่งหมู่บ้านจักหน่อยเนาะแล้วเราก็จะเดินทางไปบ้านปะลื่นเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีๆครับยามมื้อเช้า เห็นบ่ครับ อากาศดีครับ กิจกรรมยามเช้าเพิ่นครับตื่นขึ้นมาก็สิตำข้าว เพราะบ่มีโรงสีเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มีครับ เพิ่นสิตำข้าวแต่เช้า เพิ่นสามารถตำได้โคกหนึ่งสามคนเนาะ แม่นครับ เพิ่นสิเอามือปัดนำยามตำข้าว คืนนี้เรานอนอยู่นี่ครับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าบรรยากาศสุดยอดเลย บ้านสะนอยมีอยู่เจ็ดหลังคาเนาะสมัยเนาะ บ้านนี้มีอยู่เจ็ดหลังคาเรือนนะครับ บรรยากาศดีดี เบิ่งครับยามมื้อเช้า ถ้าเป็นยามฝนตกหนักๆเนี่ยมีหมอก
ใช่
ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยสิมีหมอกครับ เขากำลังตื่นนอนครับทุกคนครับกำลังตื่นนอนเมื่อกี้นี้แล้วก็ไปช่วยนา ไปช่วยนาอยู่อยู่ห้วยเนาะ แล้วเราก็สิเดินทางอ่า ต่อเนาะครับเนาะสิไปบ้านบ้านปะลื่นเนาะ แล้วเราก็สิออกไปมื้อนี้ครับเรามานอนอยู่นี่ประมาณสอง สองคืนแล้ว นอนอยู่สะนอยคืนหนึ่งแล้วก็นอนอยู่เอ่อบ้านปะลื่นคืนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศดีๆครับ งัว แต่บรรยากาศแบบบ้านเฮาตะกี้เลยบ่มีไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้าบ่มีใช้ครับนอนแบบ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ได้รับโอโซนเต็มๆเลยได้รับอากาศดีๆตั้งแต่ ตอนเช้าเลยทุกคน เห็นบ่บรรยากาศบ้านสะนอย ครับเฮาก็สิไปบ้านปะลื่นต่อครับทุกคนครับ บ้านสะนอยครับนี่ บรรยากาศบ้านสะนอย เบิ่งครับมีหมอกลงเต็มเลย ไปข้ามห้วยก็จะได้ สิย่างข้ามห้วยก่อนครับก่อนจะขึ้นรถสมัยเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศระหว่างทางตั้งแต่หมู่บ้านไปหมู่บ้านนี่ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน มันสิเป็นแบบ ทางแบบ คือบ้านเฮาตะกี้นะย่างลัด ย่างลัดป่าลัดห้วยไปเนาะ อู้ยอากาศดีครับ ตอนนี้ประมาณเกือบหกโมงนะทุกคน นะครับไปกับขามห้วยไปนั่นนั่นแหละ ขามห้วยขามห้องไป ได้แล้วครับสมัยไปแล้ว โอ้ ขับรถเลยบ่เฮ้ยน้อยๆนั่น บรรยากาศเขตชนบทครับเขตภูดอย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับ <laughs> โอ้ยสุดยอดอะไร หน้าบ้านป้อน ไปแล้วครับของเล่นเล็กน้อยครับทุกคนครับ ของเล่นเล็กน้อยเขตชนบทด้วยครับทุกคน เห็นปะ ไปแล้ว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  <laughs> เบิ่งครับเราบ่เจอเด็กๆสี่เดือนเนาะ ได้ขนมปิดมาฝากเด็กๆครับ ให้น้องๆแจกขนมให้เด็กน้อย
À rồi เลยนะเนี่ยน่ะ ไอ้บุญเลยน่ะสักหน่อย
ขนมปิดครับอาจจะได้คนละสี่ห้าชิ้นเนาะ
Nè, nó đâu. Ở đâu có ở đâu à?
ครับบรรยากาศมุมเดิมครับ
Ở lại cả buồn
มุมเดิม
Nhà bây giờ coi nha nó. Ờ.
ได้ลูกหรือบ่เฮ้ย ให้ไส้ให้ไส้แจกนะครับ
Lưuเลยป่ะดูเลยเดี๋ยว ดูเลยป่ะ เลยเลย
จูเลยจูเลยกลับเลยบ่ออกเลยบ่
เออ ออกเลย
เออออกเลย
ออกเลย อันออกรันแกก็อ่านลูกคิดแล้วบึงก็ต้องเอา
นะครับ
เลยป่ะ ลูกเลยตาม ป่ะลูเลยมาอามป่ะจูบไอ้ป่ะ
<laughs> ชายงงเสียหายไพ่ดีวะอาจารย์
ดูเลยป่ะ
ขนมปิดครับ ให้เด็กหน่อยได้กินเนาะ ไม่ได้เจอกันสี่เดือน สี่เดือนที่ไม่ได้เจอกัน
Này mẹ do nó này không? แคมน่ะ
เดี๋ยวสิไปตักน้ำครับน้องๆครับ ตักน้ำกับน้องๆ ตักน้ำกับน้องน้อย เขาไปน้ำกันเนี่ยเขาคุยกันบ่จัก จักค่ำได้เลยครับสามคนเฮานี่ น้องสองคนกับเฮานี่คุยกันบ่หูเรื่องเลยได้นี่ น้องสิใส่แต่ภาษาถิ่นเนาะครับอย่างเดียว พอแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยใส่ภาษาลาวครับ เพิ่นสิเป็นภาษาชนเผ่าเนาะ ไปเอาน้ำกินนะครับบ่แม่นน้ำใส่ได้น้ำกินน้ำดื่มเฮานี่ได้นี่ ไปกับลูกเลี่ยมครับ โอ้ยทางไปหาน้ำจ้ะ
นกเป็น ไม่ ห้า
ทางมาเอาน้ำกินได้ครับพี่น้องเอ้ย
เจ๊ยัด
น้องน้องคุ้นเคยเลยเนาะ
เจ๊ยัดตามเลยจ้ะ
โอ้เอาอยู่นี่เอาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่
ชื่อไทยบุดาวในใต้ตะกี้
แต่น้ำแรงน้ำแรงมันก็จะไปเอาอีกหมองหนึ่งได้นี่
ด้านใน ที่ที่ที่มันจะ
อืม นี่ครับ โอ้
ยัดดับ
เอาไปเอาไปงวยดื้อบ่นี่เอาไปกิน โอ้เอาไปงวยดื้อ น้ำดื่ม
แต่ไม่ยัดไปต้องใช้เลยก็ยัด
น้ำกิน เบิ่งครับ น้องสิล้างซะก่อนได้ทุกคนเลย
โย
โอ้อันนี้ล้างซะก่อน นี่ครับมากับน้องๆน้องน้อยเนาะ เห็นบ่น้องก็เอาน้ำในนี่ได้ไปกินนี่ครับกรอกเอาในนี่เลย ถ้ามองได้บ่มีท่อก็สิกรอกแบบนี้ไปกินเลย ถ้าบ่มีสารพิษก็ดีเนาะทุกคนเนาะ มันบ่มีน้ำสางนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังน้องคือบ่ตักเอาน้ำสางเอาน้ำกรอง มันบ่มีสางบ่มีสางโยกครับมีแต่น้ำน้ำห้วยเนาะ มีแต่น้ำห้วยอยู่ในป่าในดง อ่าอู้น้ำให้น้ำเพิ่นก็บ่มีเพิ่นสิใส่กระตุกนี่นี่ใส่แกลลอนนี่นี่ไว้กินเบิดเพิ่นก็มาเอาใหม่
ก็ตะโกนแดกให้
บ่แม่นว่าเอ่อ
มัน
เพิ่นบ่ตักในสางในในสางบ่มีครับบ่มีน้ำสาง ใส่น้ำแบบธรรมชาติเลย แบบฝนตกมากก็น้ำขุ่นก็เอาไปต้มเอาครับ แต่ถ้าเอาไปได้นี่เพิ่นบ่ได้ต้มนะเพิ่นเอาไปตั้งไว้กินได้ได้นี่ ตั้งไว้ในเฮือนในซ่านกินเบิดแล้วก็มาเอาใหม่ น้องกอกได้แล้วขวดนึงนี่ น้ำก็ต่อใส่ท่อน้ำก็ไหลลงมาจากคุณ ไหลลงมาจากภูเขา นะครับ น้ำเล็กน้อยก็กินแบบนี้แหละใส่แบบนี้ นะครับน้องกอกน้ำเสร็จแล้วครับบัดนี้ ได้น้ำกินได้น้ำดื่มแล้วก็ล้างหน้าต่อเลยครับ ล้างหน้าแล้วแล้วก็จุดง กลับบ้านเนาะ จุดงก็หมายถึงว่ากลับบ้านครับ ถ้าแม่นเฮาย่างตามข้างหนทางแล้วเห็นอันเด็กน้อยถ้าเฮาถามเพิ่นเป็นภาษาลาวเพิ่นบ่ตอบนี่ มันบ่แม่นหยังนะครับน้องเขาบ่จักภาษาเฮาบ่จักภาษาลาวเขาเจ้าใส่ภาษาถิ่น ใส่ภาษาบลูเนาะ หลังจากเอาน้ำแล้วแล้วเฮาก็สิพากันเดินทางกลับเด้อบัดนี้ น้องก็สิเอาไม้คานน้อยๆนี่ หาบเมื่อแบกเมื่อ
คืออะไรเราก็มา
ใส่ง่ายนะครับสองคนนี่ว่าจะใส่ไปเอายังนี่
เรื่องตัว
ไปโหลดได้ครับแต่หากต้องใส่เพิ่นเป็นภาษาบลูนะ
และจุดเรก มัน ดอกมันเป็นไงล่ะคะ
นะครับเอื้อยกับแบกทั้งน้ำเมื่อ น้องกสิหาบ น้ำเมื่อ ข้างละสองขวด ใส่ไม้ข้านน้อยๆเฮ็ดขึ้นมาจากไม้ไผ่นะ นี่ครับ
ไปแล้ว
การทำ ของเป็นของเลย นาสิเจ็ดปีครับเพิ่นนี่นาสิเจ็ดปีเนาะน้องน้อย เบิ่งครับโอ้ยสุดยอดอันนี้ล้างมืออีกต่างหาก จูดงมานี่กลับบ้าน
การสั่งเพื่อมา ไฟเลยค่ะ
อืมไปครับ จูดงแล้วครับจูดงแล้ว
ไฟเลย
จูดงจูดงเบิ่งครับย่างขึ้น ผ่านป่ามา เมื่อวานนี่ก็มาเอาได้แต่เฮาบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เมื่อวานนี่น้องเพิ่นก็มาเอาแต่เฮาบ่ได้ย่างมาถ่ายน้ำเพิ่น แต่เที่ยวนี้เฮาย่างมาเฮาเห็นเพิ่น กำลังเตรียมสิมาเอาน้ำเฮาก็เลย ขอย่างมาน้ำน้องเพิ่น มาถ่ายแรงน้ำของเพิ่น น้ำห้วยนี้มันไหลหลายๆสายนะครับ แต่ละหม่องนี่คนก็สิไปเอาแต่ละหม่องต่างกันมากินเนาะ แต่ก็เป็นน้ำห้วยคือกันครับ บ้านไผ่ไก่หม่องได้กะไปเอาหม่องนั้นมากิน แต่ว่าถ้าเป็นน้ำแรงนี่ แรงน้ำธรรมชาติ มันสิน้อยลง พอแรงน้ำธรรมชาติน้อยลงกะ เพิ่นก็สิโฮมตัวกันไปเอาหม่องเดียวไปต่อคิวกันเอานะที่เฮาเคยเห็นนะ <laughs> ตีต่อสะดุดกึกโกรธ จูและบ้านนี่ฮอดบ้านแล้ว
เพื่อที่พวกเขาจะได้ รับชีวิตตลอดไปเป็นนิจในสวรรค์ บ่มีสิ่งใดในโลก ที่มีความสำคัญไปกว่านี้ พ่อแม่ของข้าพเจ้าและ
ครับ
สมาชิกในครอบครัว
ขึ้นมาแล้วครับ
รวมทั้งหมู่เพื่อนอยู่ในนรก พ่อแม่ของมีประกาศนา หมู่เพื่อนก็ได้ยินพระเจ้าเรื่องพระเจ้าแต่ ไม่มีใครอธิบายละเอียด
จริง
ไม่ค่ะ
เจ้า
ไทยเนี่ยตาจ้า
<laughs> โอ้เบิ่งน้องๆเฮ็ดหยังจ้า
กัน
นี่ครับ โอ้เฮ็ดหยังจ้า
ข้าพเจ้าบ่สามารถ
ยอดบักอื้อเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นบักอื้อคือกัน สมัย ยอดนี่เพิ่นก็เอิ้นยอดบักอื้อคือกันอยู่บ่ อืม บรรยากาศครับ เบิ่ง เชื่อง เนาะเชื่องเนาะ เทืองอ๋อเทือง อันนั้นเชื่อง
อันนั้นเทือง
อันนั้นเทือง อันนี้
เทืองเทือง
โอ้เนาะซื้อไก่กันเนาะเลยเอิ่นยากเนาะ
อย่าเองเลยเลยรู้รู้เลย
หนึ่งเขานี่ก็สิหนึ่งอยู่ เอ่อบนบ้านเลยได้นี่ เอ่อเพิ่นสิเอาเอาหินขึ้นมาตั้งไว้เนาะ ป้องกันมันอัน ไหม้พื้นเนาะ ป้องกันไหม้พื้น
ขายเอาของตายานย่านจีเนาะ
เขาสิไปตั้งเฟซกับน้องครับน้องสิไปนำบ่พี่
อ๋อแต่
เหรอ
ต่างประเทศไอ้เนาะ
โอ้น้องสองคนสิไปนำบ่ โอ้น้องสิไปนำครับ
อย่าไปเต้น
สัญญาณมีแม่นบ่ ครับบรรยากาศบ้านเลี่ยมครับ เดี๋ยวพาน้องไปตั้งเฟซแล้วก็แป๊บเดียวก็สิลงมาเนาะ